วิธีแก้ความขี้อิจฉาค่ะ อันแรกก็คือเลิกแข่งขันค่ะ เลิกสักทีกับการแข่งขันอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เห็นเพื่อนได้ดีแล้วเราอยากจะแข่งกับเขา การแข่งขันสร้างอารมณ์ความรู้สึกอิจฉาค่ะ ความรู้สึกน้อยใจ ความรู้สึกท้อแท้ ความคิดและอารมณ์พวกนี้ค่ะ มันไปก่อให้เกิดพฤติกรรมการทะเลาะกับคนอื่นค่ะ ข้อที่2ค่ะ เวลาที่เราอิจฉาใครอ่ะอย่าไปมองแต่ผลลัพธ์ของเขา ให้ดูว่าเขาอ่ะผ่านการลงมือทำอะไรมาบ้าง ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราเห็นคนที่เขาสำเร็จอ่ะ เราเห็นแค่ผลงานของเขาอ่ะ ความพยายามของเขาคือเขาต้องเรียนอะไรมาบ้าง เขาต้องลงทุนกับการเรียนหมดไปกี่แสน เขาต้องลงทุนกับการเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง เขาต้องลงทุนกับวินัย ให้แปรเปลี่ยนความรู้สึกพวกนี้ค่ะ เป็นการที่เรารู้สึกชื่นชม แล้วก็รู้สึกว่าเอาเป็นตัวอย่างหรือว่าอยากทำตามเพื่อให้ตัวคุณอะสำเร็จ ให้ตัวคุณอะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น แล้วจิตของคุณอะก็จะถูกยกระดับขึ้นด้วยความรู้สึกอิจฉาทำให้ร่างกายของคุณเกิดความเครียดค่ะ คอร์ติซอลจะเริ่มหลั่งออกมา เซลล์ในร่างกายของคุณจะถูก burn ไปด้วยคอร์ติซอล ความอิจฉาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะ เป็นมนุษย์ทุกคนมีนะ ส่วนตัวหมอก็มีเช่นเดียวกัน วันนี้ใครอยากเปลี่ยนเรื่องนี้พิมพ์คำว่าเปลี่ยนเข้ามาค่ะ